มาครับวันนี้พาท่านมากินข้าวที่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงที่ไม่เคยหลับไหลของประเทศไทยครับพี่น้องจ๋าว้าบรรยากาศชิวๆครับพี่น้องจ๋าสั่งข้าวกล่องกินครับพี่น้องจ๋าขายข้างทาง เหมาะขนาด ลูกชิ้นปลากายครับพี่น้องจ๋า ภาพบรรยากาศกรุงเทพมหานครนะครับพี่น้องจ๋า รถเมล์ใหม่กับรถเมล์เก่า ว่ากันไปครับพี่น้อง อร่อยเหมือนกันเฮ้ย เหมาะขนาดเนอะ แม่ จิวจ้าจิวว่า ดู นี่ครับพี่น้องจ๋าแหล่งเพาะเชื้อครับ <laughs> ยุคไข้หวัดเย็กระบาด นี่ครับครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมมานั่งกินข้าวกลางเมืองกรุงเทพมหานครครับอ๋อ ตามห้าม ตักข้าวบัถนัดขนาดมือขวา ต้องใช้มือขวาตักนี่ลูกชิ้นปลากายครับพี่น้องจ๋าเบลเลอร์เบอร์เทอร์เหมาะขนาดเนอร์พี่น้อง น่ะ เปิ้ลมองผมกันใหญ่เลย ไอ้นี่บ้าแล้ว <laughs> นี่ครับ บรรยากาศเร็วไหม คนอื่นฟังไปไหนกับหมูนะครับก็ เหมือนคนแบบเหมือนคนแบบไม่ใช่คนแบบหมูจากกันนะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา ไปซ้อสตังค์ครับเจ้ามา คนกรุงเทพคนเมืองก็จะเป็นเอี้ยครับ คนเล่าเหรอคนบ้าครับ ไปเลยไปเถอะมีก็คนว่าผมบ้านะ <laughs> เหมาะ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  เนี่ยบรรยากาศกรุงเทพครับพี่น้องจ๋าผมอยู่ตรงอะไรอย่างก็โมโหเรียกอะไรอย่างเนี้ย กิ่งเพชรนี่เหรอตรงข้ามกิ่งเพชรตามนี้ครับพี่น้องจ๋า สยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์นี่เหรอ พันทิพย์พลาซ่าโอ้ประตูน้ำครับพี่น้องโอ้โหทางหน้ามันที่เที่ยวเยอะครับโอ้ยที่เที่ยวเยอะครับไประดับ ไปสามย่านก็มีครับราชเทวีพี่น้องจ๋าบุญมาบุญคลองโอ้โหที่เที่ยวเพียบเลยครับพี่น้อง ท่านใดที่จะมากรุงเทพมหานครเชิญนะครับมากันนะครับพี่น้องจ๋า ก็ โอเคแล้วอ่ะบ้านเมืองก็น่าจะอยู่ในภาวะปกติละเพราะทุกคนก็ใช้ชีวิตกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับพี่น้องจ๋า รถติดเหมือนเดิมครับแต่ตอนเนี้ยแถวเมงจ่ายไอ้อย่างนั้นเรียกอะไรนะ เนี่ยแถวเนี้ยรถไม่ติด ปกติมันจะติดกว่านี้นะ อ่ะ ผมวิเจเสือน้อย พาท่านมาเที่ยวกรุงเทพมหานคร